คู่นู้นซื้อมาหกหมื่นหก อีตอนซื้อก็ว่าถูกแล้วนะ
ครับ
พอซื้อมาแล้วเนี่ยมันถูกถูกถูกยังถูกลงมาอีก
ครับ
เหมือนกับเราทำอะไรสักอย่างแล้วบางที ขาดทุนหรืออะไรเงี้ยจะล้ม ล้มเลิกไปเลยเนี่ยเราต้องไปเริ่มอาชีพใหม่อีกอะระบบภายในมันจะ แย่ขนาดไหนเราก็ต้องเข้มแข็งทนได้ได้พอผมซื้อช่วงงัวแพงๆทั้งนั้นเลย
อ่า
ช่วงงัวแพงๆ แม่วัวตัวเจ็ดหมื่นแปดหมื่นผมซื้อ
อืม
แต่ พอซื้อมาแล้วพอได้ลูกได้อะไรผมก็ขายตอนเนี้ยทุนที่จริงๆก็เหลือไม่เท่าไหร่แหละ ตอนที่ซื้อมาซื้อมาจากไม่เป็นอะไรเลยซื้อแปดหมื่นนะ
ครับ
กลับมามาทางนี้ยังมาถามก็เลยว่าแพงไหมถูกไหมคือเราไม่รู้อะไรเลยเรามีตังค์เราจะซื้อเลี้ยง ก็หลายตัวงัวบางตัวฟรีแล้วอะไรแล้วช่วงที่ว่าแพงผมก็ขายไปเมื่อปีที่แล้วผมขายไปได้เยอะ
ครับ
ขายลูกงัวนะครับ เรื่องใช้เงินใช้อะไรเราก็ พอมาเลี้ยงงัวเลี้ยงอะไรก็ไม่มีเวลาไปใช้เท่าไหร่เงิน
อ่า
อย่างผมผมไม่อะไรเดี๋ยวนี้ก็ พอมาเลี้ยงงัวไม่ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหน อย่างวันนี้เราตั้งเป้าไว้สมมุติว่าเราจะขายหมื่นอย่างเงี้ย วันนี้ขายไม่ได้เดี๋ยว อีกไม่กี่วันมันก็ต้องขายได้
อืม
เพราะมันโตทุกวันถ้าเกิดว่าซื้อเขาซื้อรอดหมื่นแต่ถ้าไปขายก็ขายหมื่นกว่า
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ครับนี่ผมก็ถามคนอื่นเรื่อย พอค้ามาตอนหลังผมก็จะถามว่าหมื่นได้ยังเขาก็บอกว่าหมื่นเอาแล้วหมื่นเอาแต่ผมไม่ขายเพราะว่าผมดูแล้วแต่ความคิดผมนะ
อืม
โอ้งัวรูปร่างอย่างนี้แล้วอ้วนมันอ้วนอย่างเงี้ย ถ้าผมจ้างเขาสองสองพันเนี่ย ทำขายนะอย่างน้อยหมื่นเจ็ดหมื่นแปดใกล้ๆสองหมื่นน่ะ
อ๋อ
เนี่ย ก็ขายโลละสองร้อยงัว ครับผมอ๊อดอำนาจศิลามาศครับอยู่หมู่เจ็ดบ้านหัวพวง ตำบลวังมหากร อำเภอท่าโกจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับปัจจุบันนี้ยึดอาชีพเลี้ยงวัวกี่ปีแล้วครับพี่
สามปีกว่าแล้วครับ
ตอนนั้นเริ่มกี่ตัวนะตอนนั้นที่เรามาครั้งแรก
ตอนแรกเลยเริ่มจากงัวสองตัวแล้วก็ ซื้อมาอะไรมาซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปแล้วก็วนไปวนมาก็ ตอนนี้ยี่สิบกว่าแล้ว
ยี่สิบกว่าแล้ว
ถ้า
ภายในกี่ปีแล้วพี่
สามปีกว่า
สามปีกว่ายี่สิบกว่าแล้วคือซื้อเข้าเรื่อยๆได้ราคาก็ขายออก
พอขายไปแล้วก็ซื้อมาเติม
เป็นไงบ้างครับวิกฤตช่วงนี้ราคาวัวช่วงนี้
ก็ เมื่อก่อนนี้ นั่งอยู่ตรงหน้าบ้านอ่ะ
ครับ
พ่อค้าผ่านไปผ่านมาก็แวะ กาแฟถุงนึงนี่ไม่กี่วันเอง
อืม
เดี๋ยวนี้ยกมือเรียกมันยังไม่แวะ มันบีบแต่ทักเป็นศาลพระภูมิเลย
ไม่ค่อยสนใจแล้วพ่อค้า
ครับ
นะครับ
มันก็ มันมีที่เลือกอะครับพ่อค้า อย่างเราไปตลาดนัดหรืออะไรเนี่ยมันไม่มีคนแย่งกันซื้อ
อืม
พอไม่มีคนแย่งกันซื้อก็ เลือกเคาะเอาเลย
อืม
แต่อีตอนงัวแพงๆแย่งกันซื้อ
ครับ
อย่างอย่างเราไปซื้อเนี่ย สมมุติว่าให้เขาหมื่นหนึ่งเนี่ย เราไม่เอาพ่อค้าจะเอเจ้าของวัวจะเอาหมื่นหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราไม่เอาคนอื่นก็เอาเราก็ต้องแย่งกันซื้อ
อืม
แต่นี่มัน เหมือนกับคนเอาไปแย่งกันขาย
ครับ
ผมก็ ก็ว่าก็บางที พวกเหมารถไปที่ตลาดนัดวัว มันเป็นอย่างนั้นแหละครับพอไปดูแล้วอะไรแล้ว บางทีเขาบอกวัวใหญ่จังเลยอะไรจังเลยถูกอย่างนี้อย่างนี้แต่วัว รูปร่างดีๆหรือวัวดีๆส่วนมากในตลาดนัด ถ้าดีๆเขาก็ไม่ค่อยอยากไปขายนะส่วนมากมันก็จะเป็นวัวเสียวัวอะไรซะเยอะ
ครับ
ที่ผมเข้าไปนะ วัวเสียหรือวัวโครงวัวผอมเนี้ย แล้วก็เอามาคุยกันว่าโอ้โห วัวถูกวัวถูก
อืม
แต่อย่างวัวอ้วนวัวรูปร่างดีๆเรื่องมันก็ขายไม่ยากอย่างของผมพวกก็มาถามซื้อกันเรื่อยแต่
ครับ
ราคามันมัน มันยังไม่น่าขายอะเราก็ต้องทนอะ
แล้วราคาถูกๆอย่างนี้นะครับสำหรับพี่อ๊อดเลยอยู่ยังไง ในเมื่อเราไม่ได้ขายแล้วเราอยู่ยังไง
ผมมีพ่อวัวเข็นทับครับเนี่ย ผมมีพ่อวัวเข็นทับมันก็ยังมีรายได้เสริม
อ๋อ ครับ
เดือนนึง เดือนนึงสิบกว่าตัวสิบตัวเราก็อยู่พออยู่ได้
อืม
ก็เดือนก็หมื่นกว่าบาทฮะ
เข็นทับหมายถึงว่าเป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อย
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็มีคนมาใช้เรียกใช้บริการแล้วก็ไปเข็น
ครับ
อย่างนั้นเลย
ครับ
คือรายได้จากวัวแท้จริงเลย
จริงเลยครับผมไม่ได้มีเลย ผมนาผมมีอยู่สามแปลง
ครับ
สี่แปลงผมให้เขาเช่าหมดเลยตอนนั้นราคาวัวมันดีเนาะ
อืม
แล้ว เรามาเริ่มทำวัวแล้วอะ พอทำนาด้วยวัวด้วยเดี๋ยวมันจะไม่ได้ดีทั้งสองอย่างวัวก็ผมข้าวก็ไม่ดี
ครับ
ก็เลยหันมาเอาวัวอย่างเดียว พอผมซื้อช่วงวัวแพงๆทั้งนั้นเลย ช่วงวัวแพงๆ แม่วัวตัวเจ็ดหมื่นแปดหมื่นผมซื้อ
อืม
แต่ พอซื้อมาแล้วพอได้ลูกได้อะไรผมก็ขายตอนเนี้ยทุนจริงๆก็เหลือไม่เท่าไหร่แหละถึงขายยกฝูงเนี่ยถึงขายตอนราคาถูกผมก็ยังได้ยังมีกำไรอยู่
ครับ นี่คือเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่ซื้อแพง
ครับ
รุ่นนั้นเลย รุ่นที่ซื้อแพงยุคโควิดใหม่ๆเลย
ใช่ครับผมซื้อตอนงัวแพงเลยครับเนี่ยอย่าง
นะครับ อ่า
อย่างงัวตัวนั้นนะ ซื้อมา ตอนที่ซื้อมาซื้อมาจากไม่เป็นอะไรเลยซื้อแปดหมื่นนะ
ครับ
กลับมามาทางนี้ยังมาถามก็เลยว่าแพงไหมถูกไหมคือเราไม่รู้อะไรเลยเรามีตังค์เราจะซื้อเลี้ยง
อืม ณ วันนั้น
ครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ขายลูกไปสองตัวก็แสนกว่าแล้วแล้วตอนนี้มีลูกแล้วตอนนี้ก็ท้องอีกก็หลายตัวงัวบางตัวฟรีแล้วอะไรแล้วช่วงที่ว่าแพงผมก็ขายไป เมื่อปีที่แล้วผมขายไปได้เยอะ
ครับ
ขายลูกงัวนะครับ
อืมคือที่นี่ก็ใช้วิธีการเข็นทับเพื่อจะอยู่รอด
ครับ
นะครับมีรายได้หมุนเวียน
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ขายแล้วเราก็ต้องหารายได้จากทางอื่นช่องทางอื่นเนาะ
ใช่ครับ
นะครับอย่างที่นี่ก็วิธีก็คือใช้พ่อพันธุ์ในการเข็นทับรับจ้างไป
ครับ
นะครับใครมีช่องทางแบบไหนก็ทำไป
ครับ
เผื่อเสริมรายได้ตรงนั้นเนาะ
ต้อง ต้องอยู่ให้ได้ แล้ว อย่างมาเรามาเหมือนกับเราทำอะไรสักอย่างแล้วบางทีขาดทุนหรืออะไรเงี้ยจะล้มล้มเลิกไปเลยเนี่ยเราต้องไปเริ่มอาชีพใหม่อีกอะ
ครับ
พออย่างนั้นก็อายไข่ขี้หน้ากันด้วย
<laughs>
โอ้โหเขาก็เที่ยวไปคุยกันเดี๋ยวเขาโอ้โหไอ้ออดเลี้ยงวัวเจ๊งหรืออย่างกูอย่างนี้ก็เที่ยวไปคุย
อ่า
ระบบภายในอะมันจะแย่ขนาดไหนเราก็ต้องเข้มแข็งทนได้ได้
อ่า ติดหนี้ก็ยอมแต่ขายหน้าไม่ได้อย่างนั้นเลยนะ
<laughs> ครับ
<laughs>
แต่ยังยังผมผมก็ไม่อะไรครับคือก็เรื่องใช้เงินใช้อะไรเราก็พอมาเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรก็ไม่มีเวลาไปใช้เท่าไหร่เงิน
อ่า
อย่างผมผมก็ไม่อะไรเดี๋ยวนี้ก็พอมาเลี้ยงวัวมันไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนไม่ได้อะไรมันก็มันก็ไม่รู้จะใช้อะไร
ครับ
มีแต่พวกลูกพวกอะไรที่ใช้
อืม
อย่างพอเราจะใช้เงินก้อนทิ้งเพื่ออะไรทิ้งเราก็ขายทยอยขายก็ได้งัว
ครับ
งัวมันก็อย่างว่าแล้วโตพูดภาษาไม่รู้เลยมันโตหาตังค์ไม่ใช่โตหาเรื่องใช่ไหม
ครับ
อย่างวันนี้เราตั้งเป้าไว้สมมุติว่าเราจะขายหมื่นอย่างเงี้ยวันนี้ขายไม่ได้เดี๋ยวอีกไม่กี่วันมันก็ต้องขายได้
อืม
เพราะมันโตทุกวัน
ครับแล้ววิธีการจัดการในแต่ละวันของพี่เนี่ยปัจจุบันนี้เลี้ยงกี่คนจัดการกันยังไง
ก็เลี้ยงคนเดียวนะครับ
ครับ
แล้วงัวผมเนี่ย
กับวัวยี่สิบกว่าตัวนี่นะ
ครับงัวผมแล้วแต่เลยบางทีงัวผมเลี้ยงง่ายอะอย่างบางครั้งผมปล่อยสี่ห้าโมงเช้าก็มันก็ไม่เห็นเป็นไรมันก็ปล่อยสี่ห้าโมงเช้าแต่ก็กลับเย็นแต่อย่างบางวันเนี่ยถ้ามีธุระเรื่องอะไรกลางวันเนี่ยผมก็จะปล่อยตอนเช้าพอสักสี่โมงห้าโมงก็เอาเข้าบ้านแล้วแล้วก็บ่ายๆปล่อยอีกทีเพราะกลางวันมันก็ร้อนมันก็ไม่ค่อยกินแล้ว
ครับ อืม ครับ อืมแล้วอาหารเสริมอะไรมีให้ไหมช่วง
ไม่มีเลยครับ
หญ้าฟาง
ฟางที่บ้านหมดไปตั้งนานแล้วแล้วแล้วก็ไม่ได้ซื้อเตรียมไว้ตอนนี้หญ้ามันเยอะครับ
ครับอ๋อเลี้ยงหญ้าอย่างเดียวเลย
ไปทั้งไหน หญ้าอย่างเดียวเลย
ปลูกบ้างไหม
หญ้าปลูกผมมีครับแต่บางทีเวลาจะไปธุระหรือจะไปไหนก็เอาเข้าแปลงหญ้าผมผมทำหญ้าแปลงว่าแพงโกล่าไว้สิบไร่แต่อย่างปกติเนี่ยผมก็จะมาเลี้ยงอย่างเนี้ยที่เนี้ย
อ๋อ ครับ
เก้าไร่เนี่ยผมเลี้ยงมาสองวันแล้วเนี่ยดูหญ้าสิ
อ่า
หญ้าดีมาก
ครับผมเห็นความพิเศษอย่างหนึ่งคือวัวบริเวณด้านข้างอะเนาะรอบๆเนี่ยเขาจะเป็นที่นากัน
ครับ
แล้วก็พื้นที่เลี้ยงนี่ก็คือไม่มีลวดไม่มีลวดหนามไม่มีน็อกไฟฟ้าเลย
ครับ
เขาอยู่ได้สบายมากโดยที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกมีเคล็ดลับอะไรไหมครับ
ก็ ไม่รู้ผมก็เลี้ยงของผมยังยังมัวมัวผมเลี้ยงง่ายด้วยมั้ง
อืม
แล้วไม่ตื่นไม่อะไรเปิด เขามีงาน งานศพงานบวชกลางๆถนนยังงัวผมก็เดินผ่านไล่ผ่านไปก็ไม่เห็นไม่ตื่นแต่งัวฝูงอื่นไปไม่ได้นะ
สังเกตไม่มีลวดน็อกนะครับเนี่ยข้างๆนี่ก็เป็น ที่นาปลูกข้าวกันเนาะ
ครับ
ข้างๆเนี่ยเขาไม่ลุยข้าวนะ
ไม่ไปครับ
อ่า
ก็อีตอนเข้ามาก็ถนนด้วยเนี่ยก็เข้าก็ออกไป
อ่าเขาจะรู้เรื่องเลยนะว่าตรงไหนกินได้ไม่กินไม่ได้เนาะ นะครับวิธีการจัดการ ที่พี่บอกว่าถ้า ไม่ได้ขายหรือว่าได้ขายต่ำกว่าราคานี่เราทำเนื้อดีกว่านี่พาไปดูหน่อยครับ
ครับเพื่อนผมทำเนื้ออยู่ไง
อืม
เพื่อนผมทำเนื้อขายเนื้ออะไรเงี้ยอย่างบางทีวัวตายวัวอะไรนะ ก็ พอวัวตายวัวอะไรนะเขาก็รับจ้างทำอย่างผมนะผมไม่เอ่ยปากให้มาทำได้เลย
อืม
อย่างเนี้ย ก
ดูตรงไหน็นะครับที่ว่าตัวนี้ปะ
ครับ
อ่ะ
ตอนเมื่อสัก เกือบเดือนแล้วเขามาให้กันอย่างพ่อค้าผมถามพ่อค้าว่างัวตัวนี้หมื่นหนึ่งได้ไหมเขาก็บอกว่า
อ่า
ไม่ยังไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าถ้าเกิดว่าซื้อเขาซื้อรอดหมื่นแต่ถ้าไปขายก็ขายหมื่นกว่า
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ครับนี่ผมก็ถามคนอื่นเรื่อย พ่อค้ามาตอนหลังผมก็จะถามว่าหมื่นได้ยังเขาก็บอกว่าหมื่นเอาแล้วหมื่นเอาแต่ผมไม่ขายเพราะว่าผมดูแล้วความคิดผมนะ
อืม
โอ้งัวรูปร่างอย่างนี้แล้วอ้วนมันอ้วนอย่างเงี้ย ถ้าผมจ้างเขาสองสองพันเนี่ย ทำขายนะอย่างน้อยหมื่นเจ็ดหมื่นแปดใกล้ๆสองหมื่นอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย ก็ขายโลละสองร้อยงัว
ครับ
เฉพาะหัวหนังก็เกือบสองพันแล้ว
ครับ คือถ้ามันถูกกว่าหมื่นรอดหมื่นเนี่ยเราไม่ขายอยู่แล้ว
ไม่ขายครับ
เราจ้างเขาทำเนื้อแค่สองพัน
จ้างทำเนื้อจ้างเขาทำแค่สองพัน
นะครับ อ่า
วิ่งขายเลยเนี่ย
ครับ
มันได้มากกว่านั้นเยอะ
อืม
เนี่ยอย่างก็ดูสิเนี่ยผมก็พูดจริงๆเนี่ย
ครับ
อย่างงัวตัวเนี้ย
พี่ออสสูงเท่าไหร่
หมื่นใครก็เอาตอนหลังตอนเนี้ย
พี่ออสสูงเท่าไหร่
สูงประมาณร้อยหกสิบเจ็ด
ดู ว่าตัวเบ้อเริ่มเลย นะครับ เป็นพ่อเลือดร้อยไหมครับตัวเนี้ย
พ่อเลือดร้อยอันนี้ลูกของวิโก้ครับ
อ๋อ
เนี่ยแต่ตอนนี้พวกมาจองแล้วมาจองเอาไปซื้อไปทำพ่อ
ครับจองไปแล้ว
ครับสองตัวครับ
ไม่ได้ไปเนื้อแน่นอน
ไม่ไม่เนื้อแน่ ถึงยังไงผมก็ไม่ขายงัวเนื้อเพราะว่า
ครับ ดูดู
อย่างที่ผมบอกอะผมขายผมทำขายเองเลยดีกว่า
ถ้ามันถูกกว่าที่เราตั้งใจไว้ทำเนื้อดีกว่า
ครับ แล้วผมไม่ค่อยลูกสวยใครอย่างบางคนโอ๊ยบาปเบิบ กับงัวกับไก่มันก็ชีวิตเดียวกันเนี่ย
อืม
เนาะ เราก็พูดจริงๆอะ
ครับดูเนื้อตัวเขาตัวนี้มีคนจองไปแล้ว
จองครับนี่นี่นี่จวงตัวนู้น
นะครับ
พอไปขายทำพ่อหรืออะไรนะมันก็ จะแพงกว่า
ราคาเนื้อ
ราคาเนื้อ
หนึ่ง step ขึ้นไปอาจจะหมื่นแปดสองหมื่นก็ว่ากันไป
ครับ ครับก็เหมือนกับเราขาย เราขายให้พ่อค้ากับขายให้คนเลี้ยงเนี่ยมันราคามันก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ครับ
อย่างขายพ่อค้าหมื่นหนึ่งเนี่ยคนเลี้ยงนะหมื่นสองหมื่นสามเขาก็ซื้อได้
อืม นี่คือวิธีการจัดการของฝูงวัวพี่อ๊อดนะครับ นี่คือพ่อพันธุ์
ครับ
นะครับ เป็นเลือดร้อย
ครับตัวนั้นของชาวฟาร์มครับ
นะครับ อืมพ่อพันธุ์ลุงเชา
ครับ
นะครับ ก็ซื้อต่อมาอีกทอดหนึ่งเนาะ
ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวดูลุงเชาจริงไหมมาดูแบรนด์นะครับ
ดูแบน ดาวมา
นี่นะครับ เป็นพ่อพันธุ์ของลุงเชานะครับ นี่ เป็นตีประทับลุงเชาเลย ก็ไม่น้อยหน้าฟาร์มไหนเลยแล้วกันนะครับ ก็พ่อพันธุ์ก็มาจากฟาร์มใหญ่ ๆ เลย
ครับนี่นี่นี่ลูกมัน
อ่า
เนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหมครับที่ว่าเข็นทับ
ครับ
แล้วพี่อ๊อดเข็นยังไงทับยังไงมียังไงครับ
ก็อย่าง ถ้าใกล้ๆนะผมไม่ได้คิดค่าน้ำมันก็พันหนึ่ง
อ๋อ
แต่พอพอออกไปไกลๆหน่อยหรืออะไรหน่อยก็คุยค่าน้ำมันกัน
ครับ
เรื่องค่าน้ำมันว่า ช่วยค่าน้ำมันเท่านู้นเท่านี้
ก็
ก็แล้วแต่เรา
มีแบบรับประกันกี่รอบกี่ครั้งนะครับพี่
ก็ผมทับอย่างทับสองครั้งนะครับ
สองครั้ง
ครับครั้งแรกก็ ทับพันหนึ่งแล้วครั้งที่สองก็ขอค่าน้ำมันก็แล้วแต่เขาจะบางทีอย่างไปไกลๆหน่อยก็สามร้อยสี่ร้อย
ครับ
ถ้าไกลๆเลยก็ประมาณห้าร้อย
ไปได้ไกลสุดที่ไหน
โอ้ถ้าแบบนี้ผมก็ไปถึงนู่นอ่ะชุมแสง
ชุมแสง
ชุมแสงตาคี
อ๋อ
ตากฟ้าผมก็ไปทั่วในมุงในเมืองผมไปหมดอ่ะ
อ๋อ แสดงว่ายังไปน้อยกว่า WasanNoy นะ
ครับ
WasanNoy ไปทั่วประเทศเลย
ครับ
<laughs>
อันนี้เป็นพ่อวัวไปขับรถไปขับเข้าในมุงในเมืองไปจอด
ครับ
พอไปจอดอะมีแต่คนเอ๊ะเขามองอะไรเขาดูวัวเขาไม่ได้ดูคน
อ่า มันสวย
ครับนี่นี่ตัวนี้ลูกลูกมันอยากอยากโชว์จังเลย
มาดูลูกเขาครับอ่า ตัวไหนครับ ตัวนี้
เนี่ย ลูกมันตอนนี้เขามาจองแล้วตัวนี้ลูก
อ๋อ ตัวนี้เพศผู้
ครับ
ดูทุกคน กี่เดือนแล้วพี่ตัวเนี้ย
น่าจะ ไม่รู้สี่เดือนห้าเดือนมั้งวัวเนี่ย
โอ
น่าจะสี่เดือนห้าเดือนมั้ง
้ ครับ แต่ทำไมวัวแต่ละตัวมันอ้วนๆอย่างนั้นเลยพี่ เคล็ดลับ เคล็ดลับ
ผมว่านะใจผมเองอะผมว่ามันอยู่ที่ พันธุกรรมแล้วก็อาหารการกินอะ
ครับ พันธุกรรมเป็นหลัก
ใช่
แล้วก็อาหารการกิน พี่บอกว่าเลี้ยงหญ้า นี่นะครับ สภาพหญ้า ตามด้านหลังเนี่ย เป็นหญ้าธรรมชาติเลยเนาะ
ครับ
นะครับ ช่วงนี้ไม่มีฟางด้วย ให้กินหญ้าล้วนๆเลย
ไม่มีฟางเลยมันพวกสัตว์ทุกชนิดนะครับมันอาหารเนี่ยมันสำคัญที่สุดแล้ว
อืม
อย่างบางบางคนเขาก็ว่าต้องฉีดยาต้องอะไร ถามว่า เหมือนกับเราบางทีเราไป เรา ให้น้ำเกลือแต่เรากินข้าวไม่กินข้าวเงี้ยมันจะมาอ้วนน้ำเกลือหรือ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
บางทีมันถ้ามันกินไม่อิ่มไม่อะไร การกินการนอนมันสำคัญ
ครับ โอ้แต่ละตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลย
ครับ
น้อยมากที่จะมีผอมส่วนใหญ่ก็จะแม่เลี้ยงลูกเนาะ
ที่ผมนี่ก็คือ แม่เลี้ยงลูกทั้งนั้น
อ๋อโครงสร้างดีๆทั้งนั้นเลย
ครับ
นะ
นี่อย่างตัวเนี้ยผมผมซื้อในนัดมาเนี่ย ตอนที่ไปซื้อ ซื้องัวนางซื้อมา ซื้อมาตอนที่ซื้อซื้อมาสามหมื่น
ครับ
โอ้โหถ้าเป็นสมัยก่อนก็ตกเจ็ดหมื่นต้องเจ็ดหมื่นก็ต้องซื้อนะ
ครับ
ซื้อมาสามหมื่น แล้วเอามาทำท้อง
ท้องยัง
ท้องตอนนี้ท้องแล้วครับ
อ๋อ
ก็อีคู่นู้นซื้อมาหกหมื่นหก อีตอนซื้อก็ว่าถูกแล้วนะ
ครับ
พอซื้อมาแล้วเนี่ยมันถูกถูกถูกยังถูกลงมาอีก
ครับ เอาผมถามหน่อยตั้งแต่พี่อ๊อดเลี้ยงมาเนี่ยสามปีเนี่ย ตอนนี้มีตัวไหนบ้างที่ยังขาดทุนอยู่ มีไหม
มีมีตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ครับแล้ว
ตัวไหนครับ
คือตัวเนี้ยซื้อมาแล้วลูกก็ตาย แต่
ตัวใหญ่นี่นะ
ตัวนู้นครับ
อ๋อตัว สีออก
ครับ
ออกจางกว่าเพื่อนอะนะ
ครับตอนนั้นที่ว่าผมซื้อมาในนัดเจ็ดหมื่น
อ่า
เจ็ดหมื่นหรือเจ็ดหมื่นห้าตัวเนี้ย
ครับ ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่สวย
ตอนนั้นเขายังอ้วนแบบนี้ไหม
ตอนนั้นผมซื้อมาก็ท้องแล้วแล้วเขาออกลูกแล้วมาเหยียบมาเหยียบขาลูกหักแล้วตอนหลังลูกตาย
ครับ
นี่ก็ท้องใกล้ออกอีกแล้ว
อ๋อ
เนี่ย นี่ก็ตอนที่ซื้อตอนนั้นซื้อมาเจ็ดหมื่นแต่ขายลูกไปห้าหมื่นห้า เนี่ย
ตัวนี้นะ
ครับ
ข้างๆเนี่ย
ขายลูกไปห้าหมื่นห้า
ครับ
เนี่ยถามว่าแล้วรูปร่างอย่างเงี้ยผมจะขายไม่ได้หรือหมื่นห้าเนี่ย
อ่าดูดูตัวแต่ละตัว
ไม่ดุไม่ดุ
แต่ละตัว อ้วนอ้วนโครงสร้างดีเนื้อหนังมาเต็ม นะครับมีตัวเดียวที่ยังไม่ได้ทุนคืน
ครับ แต่
ส่วนใหญ่ เลี้ยงขายลูกเขาได้ทุนกันไปแล้ว
ครับบางทีผมก็ขาย ขายอย่างบางตัวซื้อมาบางทีได้กำไรเมื่อก่อนนี่เนาะ
ครับ
อย่างบางตัวซื้อมาบางทีได้สองสามวันพวกมาให้กำไรเป็นหมื่นนะผมก็ขายไปมั่งอะไรไปมั่งมันก็อยู่ได้ตรงนั้นอะแต่มาปีนี้
อ๋อ
ปีนี้ผมยังปีนี้ผมขายงัวไปสองตัวเองมั้ง ขายพ่องัวไปตัวแล้วก็ขาย งัว นางไปตัวหนึ่ง
ครับ
พอขายออกผมก็ซื้อเข้ามา
ครับเพิ่งจะจะครึ่งปีแล้วเพิ่งขายได้สองตัว
ครับ ขาย ขายแค่นั้นด้วยเนี่ยเมื่อสองสามวันที่แล้วเขาก็โทรมาซื้อ เขาไม่ใช่โทรมาซื้อเขามาซื้อมาดูตัวดูอะไรกันเลยเขาก็บอกว่าเขามีเงินประมาณนี้ ผมก็บอกว่า งัวตังผมไอ้ งัวผมไม่มีระยะเนี้ย เพราะผมซื้อมาแล้วอะไรมาแล้วเนี่ย ผมซื้อมาอีตอนที่ว่างัวมันยังแพงๆอยู่ผมแล้วตอนนี้ผมไม่ เรื่องเงินเรื่องอะไรยังไม่ได้เดือดร้อนยังไม่ได้ใช้อ่ะ
อ๋อ
ผมก็เลยยังไม่อยากขาย
กระเป๋ายังหนักอยู่
มันไม่หนักแล้วแต่มัน
<laughs>
มันเสียดายไหมเนี่ย
อ๋อ
บางทีขายไปแล้วเนี่ย
มันราคามันต่ำเกินไปเนาะ
บางทีขายไปแล้วเจอไปซื้อไม่ได้อย่างเก่าอะ
ครับ
ผมก็มันก็หาได้เรื่อยๆนะครับ มันไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ
อืม
เมื่อก่อนผมไม่ขายเลยงัว
ครับ
งัวตัวไหนสวยๆตัวไหนชอบชอบอะตอนหลังเนี่ยมัน มันเป็นอาชีพอะ
มันต้องหมุนเงิน
ครับ
ต้องเอาขายตัวนั้นเพื่อจะมาเลี้ยงฝูง
ครับ แต่ผมขายปุ๊บผมก็หาซื้องัวใหม่เขานะผมไม่ได้ขายทิ้งเลย
ครับ
ยังขายได้เจ็ดหมื่นนะบางทีไปซื้องัว ไปซื้องัวที่ว่าดูแล้วดูว่ารูปร่างดีๆนะแต่ผอมหรืออะไรเงี้ยเราก็มาทำให้อ้วนแล้วก็มาทำให้ท้อง
ครับ
ไอ้เรื่องอะไรเนี่ย เราขายของดีเนาะ
ครับ
อย่างวัวท้องนี่ผมก็รับประกันเลยว่าท้องไป
อืม
เดี๋ยวกะกำหนดออกให้ให้เสร็จ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วเราไปคุยท้องเนี่ย
ครับมันเสียเราเนาะ
มันสิ
เสียเรา
ครับ
ก็ผมเริ่มจะจับจุดไคลแม็กซ์หรือว่าจุดสำคัญได้แล้วสำหรับพี่อ๊อดเลี้ยงก็คือว่าถ้าเราซื้อวัวสวยเนี่ยในวันที่ราคาแพงเนาะอย่างสามปีที่แล้วเนี่ยนะครับตัวนั้นพี่อ๊อดก็ใช้วิธีการผลิตลูกขาย
ครับ
เพื่อจะให้ได้ทุนคืน
ครับ
นะครับ ส่วนถ้าวัวตัวไหนที่มีเราซื้อมาสักสามหมื่นแล้วคนมาให้สักสี่หมื่นอย่างเงี้ยเราก็จำหน่ายออกไปแล้วไม่เก็บไว้
ครับ ครับ
เพราะให้ได้ราคาก่อน
ครับ
นะครับวิธีการจัดการสำหรับมือใหม่สามปีแล้วนะครับก็ทำอย่างนี้แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งรายได้ก็มาจาก การใช้พ่อวัวตัวนี้แหละเข้าไปเข็นทับนะครับทำให้เรามีเงินกระแสเงินสดหมุนตลอดเวลาเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ แล้วปัจจุบันนี้ ในคอกในฟาร์มมีมีแบ่งด้วยไหมวัวสวยๆแบบนี้
บอกเลยร้อยอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ถ้ามาดูหรืออะไรมาดูเนี่ยอยากได้ผมก็ขาย
เอางี้ละกัน นะครับ อยากซื้ออยากขายให้มาดูที่ฟาร์ม
ครับ
นะครับ รักทุกตัวก็จริงแต่แบ่งได้หมดถ้าได้ราคาตรงใจกัน
ครับ
อย่างนั้นเนาะ
ครับ ก็ไม่ได้ว่าแพงถึงกระดาษโอ้โหอย่างก็ราคาเมื่อก่อนนี้คือเราก็ขายตามสภาพของเรา
อ่าเรารู้เราไปตลาดอยู่แล้วเรารู้แหละนะครับ
ใช่ ใช่
ว่าราคาเขาประมาณเท่าไหร่นะครับอย่างพ่อพันธุ์ตัวนี้ ปล่อยไหมเนี่ย
ไม่ได้ปล่อยครับ
<laughs> ตัวนี้ นี่คือกระแสเงินสดของเรา
ครับ
นะครับเอาไว้เข็นทับ
โอ้โห ผมเอามาผมซื้อมาสองสองตัวแล้วตัวที่แล้วนี่ขายไปสองเดือนมั้ง
ครับ
นี่สองตัวผมซื้อมาแสนกว่าผมก็ ทำเงินไป เฉพาะทับอย่างเดียวผมก็ทับไป ได้สองแสนกว่าแล้ว
โอ้
แล้วขายตัวไปอีกอะผมขายตัวตัวนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หมายถึงว่าสองตัวทับหรือว่าตัวเดียวทับ
สองตัวเฉพาะตอนตอนที่อยู่นะตอนนั้นตอนนั้นตอนเลี้ยงไป ก็ประมาณสองแสนกว่าตอนที่ผมขายไปนั่นสองเดือนกว่านั้นตอนนั้นนับ มันร้อยแปดสิบกว่าแล้วอะแล้วนี่อีกตั้งสองสามเดือน
โอ้
มันน่าจะสองร้อยกว่าแล้วงัว
ครับ
ผมทับยังไม่ถึงสองปีเลยนะเอ้ยยังไม่ถึง
อ๋อพี่เวลาทับพี่ก็เขียนไว้โน้ตไว้ว่าใครฟาร์มไหนทับกับเราบ้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับจดทุกตัว
อ๋อ ก็คือสองตัวตอนนั้นซื้อมาแสนกว่าบาทแสนเท่าไหร่
ครับ ก็ประมาณแสนแสนสี่แสนห้า
แสนสี่แสนห้า แล้วก็ใช้พ่อพันธุ์ตัวนั้นหาเงิน
ตัวสองตัวเลยครับ
ทำกิน สองตัว
ครับ
ได้มาสองร้อยกว่าฟาร์มแล้วสองร้อยกว่าคอกแล้ว
สองร้อยกว่าตัวแล้ว
สองแสนกว่าแล้ว
สองแสนกว่าแล้วผมขายตัวพี่อีกอะ
นะครับ ขายตัวไปอีก
ขายตัวไปก็ ตัวนั้นขายไปเจ็ดหมื่นกว่าบาท
เจ็ดหมื่น ครับแล้วปัจจุบันนี้
ก็ตัวนี้ก็ยังเหลือ
ผมว่าน่าจะสามแสนไม่ไม่ใกล้ก็เกือบเกือบแล้วเนาะ
ครับ
กำไรเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองเท่าตัว
ก็อย่างเมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้บางบางวันนะเข็นได้เข็นทับถึงสี่ตัวเลยนะสามตัวสี่ตัวพอออกช่องWasanNoyแล้วอะ
อืม ครับ
บางทีเนี่ยที่ที่ไม่รู้จักเลยบางทีก็โทรมา
อ่า
ผมก็ไป
ครับ
มันก็ไกลขึ้นอ่ะ
ก็คิดระยะทางตามน้ำมันไปเนาะ
ครับ
โอ
อย่างวัว้ทั้งเขตชุมทรงชุมแสงเนี่ยเขาดูคลิปเขาก็บอกผม
ครับ
ดูว่าดูจากWasanNoyว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่งัวแป๊บนะ
โอ้ ครับครับครับไปเลย
เดี๋ยวนะ มันจะกลับมันร้อนมัน
มันร้อน
เฮ้ย
<laughs>
หลอกกูหรือเปล่าวะเขาก็เปิดกล้องให้ดูเลย
ครับ
ผมก็ถามว่าอ้าวแล้วสู้รบกันยังไงเขาก็เล่าเรื่องประเทศที่นั่นเลยนะ
อ่า
เขาไปทำอยู่ที่นั่นแต่บ้านเขาอยู่ท่ากูแล้วก็เขาให้เบียร์เขามาดูแล้วก็ขาย
อ๋อตั้งแต่ออกช่องWasanNoyไป
ใช่ขายได้ให้คนต่างประเทศแต่สองคนผมก็ยังไม่อยากเชื่อเลย
อ่า
อยู่ทางนี้ก็โม้เลยเนี่ยโอ้โหขนาดอยู่ที่นี่อ่ะ
ครับ
รุ่นพ่อรุ่นแม่กูเคยขายเคยมีใครขายได้ไหมขายให้คนต่างประเทศเนี่ย
อ่า ก็คือคนบ้านเราเนี่ยแหละไปทำงานที่นู่น
ครับ
พอเขาดูคลิปเห็นแล้วก็เขาชอบใจเขาก็ติดต่อมา
ครับ ครับ ครับ
อืม
ผมว่าอีตอนเขาติดต่อมาเขา ดูโทรศัพท์คุยกันนะดูรูปดูอะไรผมก็บอกว่าที่ ที่จะเลี้ยงเนี่ย คนเลี้ยงเนี่ยมีคนเลี้ยงไหมคนเลี้ยงเป็นไหมดูงัวเป็นไหมมาดูตัวจริงก่อนเลยเดี๋ยวจะผมไม่สบายใจเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ย ไปหลอกไปอะไรหรือไงเพราะพี่ไม่ค่อยเก่งเอาคนที่เก่งๆมาดูงัวมาดูตำหนิมาดูอะไรตัวจริงเลย
อืม ครับ
แล้วค่อยมา
มาตกลงกัน
ครับเพราะผมกลัว กลัวเขาจะมาว่ากูจะกี้
คือถ้าคนเลี้ยงไม่เป็นหรือว่ามือใหม่ยิ่งจบเลยเนาะ
ครับบางทีอย่าง ไปเจอคนก็หลอกตายเลยอย่างนั้นนะ
ครับ
ผมก็เนี่ยให้เขาบอกว่าถ้ามีคนเป็นนะ ให้เขามาดูมาดูตำหนิตำหนิไม่ต้องเชื่อผมมาก
ครับ
มาดูตำหนิ มาดูอะไรงัวหรืออะไรงัวแต่ผมรับผิดชอบผมรับประกันหมดถ้างัวผมเป็นอะไรอย่างตำหนิตรงนู้นตรงนี้หรืออะไรคือเราก็กลัวเขาจะหาว่าหลอก
ครับ
ก็คือให้คนเขาเอาคนเป็นๆมาดู
ครับ ยิ่งทุกวันนี้เนาะโอเคครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่ตามหาพ่อพันธุ์คุมฝูงเอาไปทับจริงเนาะ
ครับ ครับ
นะครับสามารถติดต่อพี่อ๊อดได้แล้วกัน
ครับ
นะครับฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับพี่อ๊อด
เบอร์โทรศูนย์เก้าสอง
ครับ
หกห้าสาม สามศูนย์หกหกครับ
ครับมี Facebook ด้วยไหมครับ
มีครับ อำนาจศิลามาศครับ
ครับ ก็ใครอยากจะสนใจตัวนี้นะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ของลุงชาวเนาะ
ครับ ครับ
นะครับไปผสมจริงก็ติดต่อมาแล้วกัน
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่อ๊อดนะครับที่มาแชร์มาแนะนำนะครับสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงวัวช่วงนี้ราคาถูกก็จริงนะครับแต่พี่อ๊อดเลี้ยงยังไงก็ ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ